บริษัทภะกาดะ เทรดดิ้งจำกัด จำหน่ายรถดำนามือสองสภาพสวยอุปกรณ์ครบ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรง ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทย ทางร้านจัดโปรลดราคาสินค้า 10% ทุกรายการในร้านครับ พร้อมจัดส่งฟรี จองสินค้าตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2568 รถดำนา 7 แถว YANMAR RG7 เครื่องยนต์ 22 แรงม้า 3 สูบ เชื้อเพลิงดีเซล ชั่วโมงทำงาน 502 ชั่วโมง จากราคา 170,000 บาท ลดเหลือ 153,000 บาท ทีมช่างได้ทำการลองระบบทดสอบการขับเคลื่อนของรถดำนาทุกครั้ง หลังตรวจเช็คถ่ายของเหลวรอบคันแล้วเปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุดทุกจุด ทางช่างจะนำรถดำนามาทดลองระบบว่ารถสมบูรณ์แบบพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าใหม่ ทางบริษัทตรวจเช็คระบบรอบคันให้ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทุกจุด พร้อมแปลภาษาไทยให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลย มั่นใจได้ว่ารถของท่านใช้งานได้สมบูรณ์ก่อนออกจากบริษัท มีสอนวิธีการใช้รถดำนาให้กับลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าท่านใดสนใจรถดำนา ติดต่อสอบถามได้ทางเพจ หรือติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 0809419799 แอดมินเพจ หรือ 0816149462 คุณภนิดาขอบคุณลูกค้าทุกท่าน